ทุกวันนี้ ถ้าเรา คิดว่าเราเป็นกบตัวหนึ่งนะ แล้วเราก็ดิ้นแสวงหาสิ่งแวดล้อมใช่ไหม เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นกบตัวหนึ่ง ท่านก็ออกจากวังมาแสวงหาแต่ว่าท่านเก่ง ท่านสามารถสร้างชุมชนสร้างองค์กรของท่านสร้างวิธีคิดแล้วก็ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ของแท้ดั้งเดิมหมดนะมันมีคนมาพูดมาแทรกมาเสริมแล้วก็คนมาตีความไปอีกใช่ไหม ขึ้นอยู่กับผู้นำเอาทฤษฎีนั้นมาแล้วก็มาทำใหม่ เพราะเราเองเนี่ยเรามีสิทธิ์จริงยุคนี้นะมันมีมือถือมันมีเครื่องบินสองอย่างเนี่ยนะ มันมีมือถือกับมีเครื่องบิน และมีความกล้าของเรา
อืม
มีความกล้าของเราที่เราจะ เดินทาง ศึกษาถกเถียง แล้วทดสอบ ถ้าไม่ใช่ทิ้งเลย เหมือนกันที่ผมเนี่ยเคยศึกษาอาจารย์พุทธทาสผมก็ไม่เห็นจะไปอยู่กับสวนโมกนะ ศึกษาองค์กรอะไรเยอะแยะธรรมกาย แต่พอศึกษาเสร็จแล้วถึงจุดหนึ่งเราเอ๊ะถ้ามันไม่เหมาะกับเรา มันอาจจะเหมาะคนอื่นแต่มันไม่เหมาะกับเรานะ ผมจะสลัดออกเลย เราเขาบอกว่าสิทธิที่สำคัญมากที่สุดในโลกของเรา คือ การเลือก Life is the game of choice ชีวิตเนี่ยมันคือเกมของการเลือก
เลือกในสิ่งที่สามารถที่เรา
แต่ ที่เหมาะสมกับเราและไม่ใช่เลือกทีเดียวแล้วก็ไปทั้งชาตินะเหมือนกับเลือกผัวเลือกเมียไม่ได้ บางทีมันอาจจะต้องเลือกไปเรื่อยๆเลือกโอกาส เลือกไปเรื่อยๆเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดเพราะว่าความสมดุลในแต่ละจังหวัดในแต่ละโอกาสมันจะเปลี่ยนแปลงไปเสมอ
มันเป็นไปตามสภาพของสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์นั้น
ใช่ นี่คือสิ่งที่บรรดาศาสดาแล้วก็ผู้นำองค์กรต่างๆเนี่ย ถูกทดสอบคือ สัพพุริสธรรมใช่ไหม ถ้าคุณประเมินเหตุผลตนประมาณการบริษัทบุคคลเป็นคุณก็จะไม่ป่วย คุณก็จะมีทีมงาน
ครับ
คุณก็จะมีการพัฒนาแต่ถ้าองค์กรไหนพูดถึงมหาวิทยาลัยก็ได้พูดถึงโรงเรียนก็ได้พูดถึงหมู่บ้านก็ได้ถ้าเป็นหมู่บ้านเดียวแล้วมันไม่เจริญขึ้น หรือมันอยู่กับที่หรือมันมีแต่คนแก่ หรือมันไม่มีผู้สืบทอดเราก็พอจะรู้ว่าองค์กรนั้นโรงเรียนนั้นมหาวิทยาลัยนั้นมีทางลง เป็นธรรมดาใช่ไหม
โอ้โห
แต่ที่ผมคิดเนี่ยเพราะผมมองเอ้ผมมีเครื่องบินนะ ผมมีภาษานะเว้ย ผมมีสมองนะเว้ยผมจะไปหาอะไรที่ผมเลือกได้ไง
เออ
นี่คือความกล้าของผมเนี่ย เนี่ยผมจะไปผมจะไปซันตงไงรู้จักซันตงอยู่ไหน รู้หรือเปล่าว่าเวินโจวอยู่ไหน รู้จักหรือเปล่าว่า จิ่งหงอยู่ไหนมันเป็นเมืองที่มันอยู่ในมือถืออะ
ครับ
แล้วผมมีภาษาที่จะไปคุยกับคนตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่ที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนที่เลือกบางแห่งก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ แล้วผมก็ทิ้งมันใหม่ว่าเอ้ยมันไม่ใช่ว่ะ มันไม่ใช่ มันอาจจะมีที่ที่ใช่กว่านี้ โดยเราเพียงแต่กล้าเดินเข้าไปหาเท่านั้นแหละ นี่คือความกล้าของผมนะ